รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จริงๆบอกว่าเขาเหมือนเพื่อนกันอะคือ relationship มันควรเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเป็นเพื่อนกันจะเป็นเพื่อนที่ดีมาก ทุกอย่างบอกว่ามันมีที่มาที่ไป มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้มีอาชีพมากกว่า
หนูเอามุ้งเอาเสื่อไปปูนอนรอหน้าวัดเลย
ชีวิตพี่เลี้ยงนางงามต้องไปนอนวัด
ไม่ว่าทีวีจะเป็นอนาล็อกหรือ HD เธอคนนี้ก็อยู่ทนทุกยุคทุกสมัยกาละแมร์พัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมร์ค่ะ แหมวันนี้เราอยู่กันที่ ฉากบ้านเรานะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางบ้าง เราจะเริ่มต้นคุยกันถึงเรื่องกรุงเทพมหานคร ในฐานะเด็กเทพนะคะ แต่หน้าอาจจะไม่ค่อยให้ อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิด แต่ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย เห็นกรุงเทพมาก็คงจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย แต่ถ้ารุ่นดิฉันรุ่นเด็กกว่าลูกหลานอย่างเงี้ยอาจจะนึกไม่ออกว่าไอ้ที่เราอยู่ทุกวันนี้แล้วถ้าย้อนไป 40-50 ปีอะกรุงเทพมหานครเราหน้าตาเป็นอย่างไร บอกไว้ก่อนเลยว่าแต่ละที่เปลี่ยนแปลงจนแบบจำแทบไม่ได้ เราจะเริ่มต้นที่แรก คือที่นี้ ภาพมา 5 แยกลาดพร้าว ปัจจุบัน 5 แยกลาดพร้าวคือเป็นแบบนี้ถูกไหม มีห้างเซ็นทรัลมีอะไรวุ่นวายรถขวักไขว่แต่ถ้าปี 2526 เป็นปีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเปิดใหม่ๆ สภาพเป็นเช่นนี้ โล่งเลยโล่ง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  ไอ้สะพานเลยยังไม่ขวักไขว่เท่านี้เลย นี่คือ 5 แยกลาดพร้าวอ่ะต่อไป เป็นถนนแถวแถวพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 สวนลุมพินีนะ นี่มีรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรอย่างนี้นะ เมื่อปี 2500 สภาพตรงนี้เป็นแบบนี้ มีรถราง โอ้ยเสียดายอะอยากนั่งรถราง 2,500 เนาะ57 ปีที่ผ่านมานะ โอ้ตรงนี้ยังมีวิ่งอยู่เลยอะโอ้อะต่อ เสาชิงช้า เสาชิงช้านี่ ก็มีอาคารนะ มีสีสันนู่นนี่นั่น สมัยก่อนเสาชิงช้าเป็น อย่างนี้ ดูสภาพอาคารเนาะก็เป็นอิฐอิฐนะเป็นอิฐอิฐ ยังไม่เป็นสีสันอะไรอย่างนี้นะแล้วถนนก็กว้างเลย เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอะต่อสี่แยกปทุมวัน โอ้ช่วงนี้ฮอตมาก มันมาจากทุกทิศทางนะรถไฟฟ้าอะไรต่างๆก็มานะฮอตมากแต่เมื่อก่อนสี่แยกปทุมวัน เป็น เช่นนี้ ศูนย์การค้าสยามเราเห็นชัดมากตอนนั้นมีอยู่อย่างเดียวเลยอะแล้วเห็นไหมมีแต่ถนน โล่งเลยตึกอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย นี่สี่แยกปทุมวัน อะอนุสาวรีย์ชัยอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้นี่เป็นไงโอ้โห วิ่งกันรถรารอบเลยมีสถานีรถไฟฟ้ามีสะพานลอยเชื่อมโยนถึงกันทุกจุด สมัยก่อนสภาพเป็นยังไง ต้นไม้คลึ้มเลยอะ นึกไม่ออกนึกภาพไม่ออกยังไงอะหมุนไปตรงไหนถึงเจอตรงเนี้ย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแหมนะอ่ะวันนี้มาให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะจ๊ะก็หวังว่าคงจะได้หายคลายคิดถึงกรุงเทพมหานครในสมัยก่อนกันไปได้เอ๊ะดิฉันดูมาพูดถึงความหลังเล่าอะไรอย่างนี้เอ๊ะดูแก่ปะคะคุณ แต่เราก็ต้องรู้อดีตไว้นะรู้อดีตไว้เพื่อจะได้ทำปัจจุบันและมองอนาคตให้เป็นไง นะเพราะฉะนั้นก็ไว้จะมีรูปอะไรอย่างนี้มาเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปในช่วงมีปัญหาปรึกษา